พี่น้องวันเริ่มต้นเนี่ยจริงๆก็ก็พอย้อนกลับไปนี่ใช่ไหมครับว่าตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่พระเจ้าเข้ามาในเวลาที่เหมาะสมนะครับผมเนี่ยเป็นคนที่มั่นใจตัวเองมากตอนที่อยู่โรงเรียนนะครับเป็นคนที่มีคนที่รู้จักเยอะเป็นคนทำกิจกรรมเป็นคนเรียนหนังสือได้ในระดับดีผมว่าผมก็มีความมั่นใจเยอะมากเลยนะทำให้มีความรู้สึกว่าเราไม่ถ่อมใจ แล้วผมเชื่อเลยว่าในระยะจิตใจที่เราเรายังเห่อเหิมอยู่เนี่ยผมว่าพระเจ้าไม่เข้ามาในเวลานั้น แล้วมีวันหนึ่งครับผมนั่งอยู่ที่ห้องอาหารที่มหาวิทยาลัย รุ่นพี่คนหนึ่งมาเป็นพยานให้ผมฟังพูดเรื่องพระเจ้าผมบอกผมรู้แล้วเพราะผมอยู่โรงเรียนไม่ใช่คริสเตียนนะรุ่นพี่เขาบอกว่าอย่าใจเย็น คุยกันก่อนนะฮะก็พาผมไปดูบ้านที่มีกลุ่ม แอล จี กลุ่มเซลล์ตอนนั้นเรียกกลุ่มเซลล์นะฮะมีกลุ่มเซลล์เขาเตรียมงานคริสต์มาสอยู่ก็ผมก็ร้องเพลงได้อยู่แล้วผมอยู่โรงเรียนคริสเตียนร้องเพลงได้ได้ทุกเพลงอ่ะแล้วก็พอตอนจบปั๊บเนี่ยเขาถามผมว่าเออคิดยังไงอยากรู้จักพระเจ้าไหมผมบอกว่าเออเรื่องพระเจ้าดีมากเลยนะครับแต่ผมขอกลับไปศึกษาก่อนนะก็กลับไปก็ไปไปนั่งคิดนอนคิดนะครับแล้วก็มีความรู้สึกอันนึงนะก็คือว่าเราเหมือนเรากินอะไรที่มันเป็นน้ำผึ้งอ่ะแล้วเรากลับบ้านนะกินน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยคนละเกรดเลยนะก็เลยอธิษฐานพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าถ้าพระองค์ทรงพระชนอยู่และพระองค์ฟังข้าพระองค์อยู่นะขอให้มีบางคนเรียกข้าพระองค์กลับไปรู้จักพระเจ้าสักครั้งได้ไหมนะฮะแล้วก็ช่วงนั้นนะปรากฏว่ามีพี่คนหนึ่งที่ผมไปบ้านเขาอะนะเขาเรียกผมกลับไปคุยด้วยนะก็คุยคุยคุยผมก็อยากเชื่ออยู่แล้วนะครับพอคุยคุยแล้วก็รู้สึกว่าเออถ้าพระเจ้าจริงอยากจะลองเชื่อพระเจ้าก็เลย เชื่อพระเจ้าผมรู้เลยว่าพระเจ้าเข้ามาในเวลาที่เหมาะสมที่สุดเลยนะครับคือพระองค์เรียกผมตลอดเวลาแหละนะตั้งแต่ผมเด็กละแต่การตอบสนองผมไม่ตอบสนองพระเจ้าในเวลาของพระองค์เลยนะ <laughs> คือเราเราจะตอบสนองตัวเองอย่างเดียวเลยนะครับแต่พอเราถึงจุดนึงที่ถ่อมใจเนี่ยทำให้เราตอบสนองพระเจ้าผมกลับไปมองหลายต่อหลายคนนะครับผมคิดว่าทุกคนก็มีจิตใจที่เปิดออกอยู่แล้วแหละครับถ้าเรารู้เวลารู้จังหวะแล้วก็เราเป็นพยานอยู่บ่อยๆผมคิดว่าคนจะเปิดใจรู้จักพระเจ้าได้อย่างแน่นอนนะครับพอผมเชื่อพระเจ้าใหม่ๆเนี่ยผมบอกให้เลยว่าครอบครัวที่เป็นครอบครัวจีนเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์บางอย่างนะฮะเช่นเอกลักษณ์เรื่องของความเป็นประเพณีของจีนนะฮะความคุ้นเคยการเรียนหนังสือการประหยัดอดออมอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ไม่ชอบอะไรที่เป็นอะไรที่มันแตกต่างนะฮะก็เลยสังคมจะเป็นสังคมเขาเรียก collective นิดหน่อยนะฮะสังคมที่เป็นเป็นองค์รวมนะฮะก็คือต้องอะไรที่มันเหมือนกันนะฮะแล้วพอเราแปลกมาเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเราไม่เหมือนเขาละนะก็เลยต้องกดดันนิดหนึ่งนะครับผมก็เลย ตัดสินใจยืนยืนหยัดในความจริงของพระเจ้าแต่ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมยืนหยัดได้ก็คือผมสัมผัสได้ว่าพระเจ้ารักผมจริงๆผมรู้ว่านี่เป็นคำตอบของชีวิตของผมและผมก็เข้ามาด้วยตัวเองจริงๆในวันนั้นนะครับโดยที่ผมเป็นคนแรกของครอบครัวด้วยที่เข้ามาเป็นคริสเตียนนะครับฉะนั้นเนี่ยจุดยืนตรงนี้ทำให้เราสามารถเผชิญแรงกดดันหลายๆอย่างได้ในชีวิตเลย
สิ่งที่ทำให้สนใจเรื่องพระเจ้าจริงๆเนี่ยก็คือว่าเท่าที่จำได้นะฮะก็คือผมกับพี่ชายเนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ยนอนอยู่ห้องเดียวกันชอบโทรศัพท์ไปเล่าเรื่องพระเจ้าให้คนฟังผมก็ฟังฟังฟังไปเนี่ยซึมซึมไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆเชื่อไหมครับว่าจากการฟังทางอ้อมเนี่ยทำให้ผมเชื่อพระเจ้าเชื่อว่าพระเจ้าเป็นจริงเชื่อว่าพระเยซูเป็นทางเดียว แต่เพราะกลัวการต่อต้านมากก็ไม่กล้าที่จะบอกใครว่าในใจเนี่ยเชื่อพระเจ้านะครับแล้วก็ไม่มีใครมาชวนไปโบสถ์เลยจนกระทั่งวันหนึ่งอาจารย์กนกมาชวนไปโบสถ์นะ วันนั้นเนี่ยดีใจมากเลยว่าโอ้ในที่สุดก็มีใครคนหนึ่งกล้ามาชวนเราไปโบสถ์นะในใจวันนั้นเนี่ยอธิษฐานเสร็จแล้วความรู้สึกสองความรู้สึกเข้ามาทันทีอันนี้หนึ่งคือความรู้สึกโล่งอกนะครับดีใจว่าในที่สุดเราเป็นคริสเตียนแล้วความรู้สึกที่สองที่มาทันทีคือเดี๋ยวถูกต่อต้านแน่เหมือนพี่ชายนะก็นับถอยหลังไม่รู้ว่าวันนั้นจะมาถึงเมื่อไหร่วันหนึ่งแม่ก็ถามเลยนะครับว่าหรือเป็นคริสเตียนแล้วใช่ไหมบอกก็เชื่อมานานแล้วหม่าม้าคำถามที่สองตามมาแสดงว่าตั้งแต่นี้หรือไหว้วันพระบุรุษไม่ได้แล้วใช่ไหมก็ตอบว่าก็ไม่ได้เชื่อเรื่องการไหว้มานานแล้วหม่าม้าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นเนี่ยก็คือตื่นเต้นมากเลยก็รู้สึกว่าโล่งใจไปอีกเปราะหนึ่งว่าเราไม่ต้องเก็บเรื่องความเชื่อแล้วอันที่สองก็คือโอ้แล้วการข่มเหงเนี่ยที่มันจะเกิดมันจะแรงขนาดไหนนะสองความรู้สึกมาเริ่มจากการถูกว่าสงครามเย็น สิ่งที่สะเทือนใจมากคือแม่ร้องไห้และสิ่งที่แม่พูดตอนนั้นเนี่ยก็คือว่าเขาพูดด้วยความรักจริงๆแล้วเขาบอกว่าแล้วเงินเดือนที่ได้เนี่ยจะอยู่ไหวไหมเป็นห่วงนะต้องคิดเรื่องอนาคตนะอันนี้เป็นการทดสอบที่หนักมากจริงๆว่าเราทำให้แม่เราเสียใจแต่ยังไงก็ยังยืนหยัดอยู่เรื่อยๆ
ถ้าจะพูดเรื่องว่ามารู้จักพระเจ้าได้ยังไงนะครับขึ้นม หนึ่งนะครับผมก็มาเรียนที่กรุงเทพคริสเตียนแล้วก็ได้ยินเรื่องราวพระเจ้าถามว่ารู้เรื่องไหมผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องมากนะครับแต่ว่าผมมาเริ่มรู้สึกสนใจเรื่องพระเจ้ามากขึ้นสมัยม สามนะครับจะถึงช่วงที่คนออกมาแบ่งปันคำพยานชีวิตอย่างนี้นะฮะแต่ละคนมีปัญหาทั้งนั้นเลยนะฮะก็ถ้าคนไหนจะเชื่อพระเจ้าแสดงว่าต้องมีปัญหามาก่อนแต่ว่ามีเพื่อนผมคนหนึ่งที่สนิทมากนะครับเขาตัดสินใจเชื่อก่อนนะครับในวันนั้นเลยนะฮะแล้วก็ผมก็แปลกใจมากเลยนะครับว่าโอ้ งั้นลองดูแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเราเห็นกันทุกวันแล้วก็มีความรู้สึกว่าก็ก็เป็นเพื่อนเล่นกันแล้วก็เรื่องราวพระเจ้าก็ค่อยๆเลือนไปนะครับ จนกระทั่งผมมาเข้าที่ เอ แบค นะครับผมก็สอบเทียบม ห้า แล้วก็ไปเข้าที่ เอ แบค นะครับจนกระทั่งวันหนึ่งก็มาเจออาจารย์กนกอาจารย์กนกก็ชวนไปที่กลุ่ม แอล จี นี่แหละฮะบอกว่าเดี๋ยวคืนนี้จะโทรไปหาโทรศัพท์มานะครับในค่ำคืนนั้นเลยเป็นพยานให้ผมฟังอีกรอบหนึ่งผมก็ตัดสินใจว่าโอเคถ้าเรื่องพระเจ้าเป็นเรื่องจริงก็เลยโอเคตัดสินใจเชื่อแล้วก็รับเชื่อคืนนั้นเลยนะฮะทางโทรศัพท์เลยนะครับโอ้ก็แล้วก็วันอาทิตย์ก็ตัดสินใจไปที่โบสถ์เลยนะฮะจนกระทั่งเวลาผ่านไป ก็เลยถูกจับมานั่งคุยเหมือนกันนะฮะถามตรงๆเลยนะฮะตกลงว่ายังไงนะก็ก็เลยต้องตอบไปว่าเออไปเป็นคริสเตียนแล้ว ตอนนั้นโอ้โหพี่น้องระเบิดลงเลยฮะผมก็ได้แต่รับฟังอย่างเดียวในเวลานั้นแล้วก็ไม่รู้ทำยังไงนะฮะพอคุยกันจบผมเดินขึ้นกระไดขึ้นไปชั้นสองนะครับระหว่างที่เดินขึ้นไปชั้นสองเนี่ยพูดกับป้ามาในเวลานั้นยังไงหลงก็รักป้ามานะแต่แล้วก็รีบเดินขึ้นไปเลยไปอยู่ที่ห้องนะฮะเก็บตัวเงียบเลยนะฮะจนกระทั่งน้องสาวผมนะฮะถามผมนะฮะว่ามันบรรยากาศในบ้านมันไม่ดีนะฮะเอ๊ะทำไมเรามาเชื่อแบบนี้แล้วมันทำให้มันบ้านมันวุ่นวายอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็เลยบอกว่าก็เฮียมาเชื่อเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงนะเนี่ยเราเล่าให้ฟังนะฮะเล่าเรื่องพระเยซูให้ฟังไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดท้ายก็ถามว่าเรายุ้ยเชื่อไหมยุ้ยบอกเชื่อโอเคเชื่อละ